สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงลางร้าย ห้าสิบสอง ข้อนะคะ ที่ถือกันว่าเวลาออกจากบ้านแล้วมันจะเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ใช่ไหม เราจะได้รู้จักเตรียมตัวป้องกันระมัดระวังและหาแนวทางแก้ไขไว้นั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง สุนัขวิ่งไปอยู่บนที่สูงหรือบนหลังคาบ้านแล้วทำท่าขู่คำราม ข้อสอง ความสัมพันธ์ของคนในบ้านดูมึนตึงเหินห่างผิดปกติ พูดจากันน้อยลง เป็นลางว่าจะมีเหตุในครอบครัวเกิดขึ้น สาม ของในบ้านแตกร้าวหรือถูกย้ายที่ออกมาวางเกะกะอย่างไม่ทราบสาเหตุ สี่ คนในบ้านสนใจที่จะพูดคุยกับคนข้างนอกมากกว่า เป็นลางไม่ดีบ่งบอกถึงความแตกแยก ห้า ไม่เคยได้ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมหน้ากัน หรือไม่ได้รับประทานข้าวพร้อมหน้ากันเป็นเวลานาน เป็นลางแห่งความแตกแยก หก ตัวอยู่ในบ้านแต่ใจกลับคิดถึงเรื่องที่อยู่นอกบ้าน เป็นลางไม่ดีเกี่ยวกับความแตกแยก และล่มสลายของครอบครัว เจ็ด ขณะที่นอนตอนกลางคืนรู้สึกเหมือนมีคนมายืนใกล้ๆ หรือรู้สึกเหมือนถูกแมลงมาไต่ตามตัว แปด เป็นลางไม่ดีถ้าได้ยินคนที่ออกไปทำธุระพูดจาเหมือนจะฝากฝังหรือส่งหรือส่งเสียก่อนออกจากบ้าน เก้า เตาไฟที่ไม่ได้ใช้งานแล้วมีเห็ดขึ้นมาเป็นลางไม่ดี สิบ มีงูพิษเข้ามาขดอยู่ในบ้านหรือบนหลังคา สิบเอ็ด มีหนูเข้ามาทำรังในเตาไฟ สิบสอง สัตว์เลี้ยงในบ้านทุกชนิดมีอาการแปลกๆไปอยู่ไม่เป็นสุข ตื่นตระหนกเป็นลางไม่ดีอย่างมาก ควรรีบไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ สิบสาม มองเห็นแสงสว่างจากในห้อง เมื่อเดินเดินไปดูกลับไม่เห็น สิบสี่ พบปลวกมาทำรังที่ใต้บันไดในห้องพระห้องนอนหรือบนเตาไฟ ถือว่าเป็นลางร้าย ระมัดระวังให้มากและไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ สิบห้า มองเห็นเหมือนมีคนเดินในห้องแต่กลับไม่พบใครเมื่อเดินไปดู สิบหก ของมีคมถูกปล่อยไว้ให้ทื่อหรือที่ด้ามจับของมีของมีดมีคมนั้นหักหลุดออก สิบเจ็ด เห็นเหมือนมีคนอยู่ตามพุ่มไม้ในบ้าน แต่เมื่อเดินไปดูกลับไม่พบอะไร สิบแปด ได้ยินเสียงคนพูดอยู่ในบ้านในห้องแต่มองไม่เห็นใคร ถือว่าเป็นลางไม่ค่อยดีนัก สิบเก้า ได้ยินเสียงใบไม้พัดไหวทั้งๆที่ไม่มีลมพัด ยี่สิบ ปล่อยเตาไฟหรือเตาแก๊สทิ้งไว้เฉยๆโดยไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน ยี่สิบเอ็ด ดับไฟในเตาถ่านเรียบร้อยแล้วแต่กลับลุกโชยขึ้นมา ยี่สิบสอง สุนัขมาออกลูกในเตาไฟ ยี่สิบสาม มีนกแสกนกเค้าแมว เหยี่ยวหรือค้างคาว บินเข้ามาในบ้านหรือเกาะบนหลังคา ยี่สิบสี่ หยิบกระเป๋าที่ก้นขาดมาใช้ ยี่สิบห้า ใส่เสื้อกลับด้านออกนอกบ้าน แต่มีคนทักก่อนออกจากบ้าน เป็นลางไม่ดีควรอยู่บ้าน ยี่สิบหก ก่อนออกจากบ้านมีคนมายืนกางแขนกางขาขวางทางออกบ้านด้วยความบังเอิญ ยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นลางไม่ดีเมื่อหยิบกุญแจรถผิดคันก่อนออกจากบ้าน ยี่สิบแปด ถือว่าเป็นลางไม่ดีเช่นกันเมื่อหยิบกุญแจบ้าน ผิดออกมาไขก่อนออกจากบ้านควรอยู่บ้านดีกว่า ยี่สิบเก้า จำสถานที่ที่จะไปผิด แล้วค่อยมานึกได้ระหว่างทาง ถือว่าไม่ค่อยดีนัก สามสิบ กำลังจะออกจากบ้านแต่พบว่านาฬิกาข้อมือตาย สามสิบเอ็ด เป็นลางร้ายเมื่อกำลังจะออกจากบ้านและพบเห็นหยดเลือด สามสิบสอง ควรอยู่บ้านดีกว่า ถ้าหากว่ากำลังจะก้าวเท้าออกจากประตูแล้วสะดุดหกล้ม สามสิบสาม เหยียบแมลงหรือสัตว์ตายเมื่อกำลังจะออกจากบ้าน สามสิบสี่ เป็นลางร้ายเมื่อกำลังผูกเชือกรองเท้าแล้วขาดขณะที่จะใส่เพื่อออกจากบ้าน สามสิบห้า คนในบ้านทักตัวคุณเป็นอีกคนหนึ่งก่อนออกจากบ้านถือว่าลางไม่ดี ควรอยู่บ้าน สามสิบหก ไม่ว่าจะทำสิ่งใด แต่ได้ยินเสียงไม้กระดานลั่น เป็นลางไม่ดี สามสิบเจ็ด ก่อนออกจากบ้านมีของตกลงมาตรงหน้าหรือใกล้ๆ เป็นลางไม่ดี สามสิบแปด จะเอาสตางค์หรือเหรียญใส่กระเป๋าแต่พบว่ากระเป๋ารั่ว ควรอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน สามสิบเก้า กำลังจะออกจากบ้านแล้วโดนแมลงกัดหรือต่อย ให้ล้มเลิกแล้วอยู่บ้านดีกว่า สี่สิบ เห็นหน้าคนที่มาพบตัวคุณแล้วผงะตกใจโดยไม่ได้ตั้งใจ ถือว่าเป็นลางร้าย สี่สิบเอ็ด สวมรองเท้าแล้วรู้สึกว่ามีของแข็งอยู่ด้านใน ให้รีบถอดออกแล้วอยู่บ้าน สี่สิบสอง เป็นลางร้ายเมื่อจะออกจากบ้านแล้วสวมรองเท้าผิดคู่ หรือใส่ถุงเท้ากลับด้านในออกด้านนอก สี่สิบสาม นาฬิกาที่ฝาบ้านหยุดเดินก่อนออกจากบ้าน ควรหยุดอยู่บ้านจะดีกว่า สี่สิบสี่ กำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้าน แต่ถูกงับขาหรือชายเสื้อผ้าด้วยสุนัขที่เลี้ยงไว้ กลับเข้าบ้านโดยด่วน สี่สิบห้า ขณะที่ออกจากบ้านทำของที่จะเอาไปด้วยหล่น เป็นลางไม่ดีนัก ถ้าไม่จำเป็นควรอยู่บ้าน สี่สิบหก กำลังจะออกจากบ้านแล้วมีคนมาทำข้าวของเปียกหรือเลอะเทอะเสื้อผ้า ถือว่าเป็นลางไม่ดี ถ้าไม่มีการใดควรอยู่บ้าน สี่สิบเจ็ด เป็นลางร้าย ถ้าหากว่ามีงูเลื้อยตัดหน้าขณะที่เดินอยู่ สี่สิบแปด หยิบรองเท้าแล้วใส่สลับข้างโดยไม่ได้ตั้งใจ ถือว่าเป็นลางไม่ดีควรอยู่บ้าน สี่สิบเก้า เป็นลางร้ายที่ค่อนข้างหนักเมื่อเห็นคนที่รู้จักเดินอยู่ข้างหน้าแล้วจะเดินตามไปทักในทัน แต่กลับหายไป ห้าสิบ เหมือนรู้สึกว่ามีใครเดินตามมาข้างหลังแต่พอเหลียวไปดูกลับไม่พบใคร เป็นลางไม่ดีนัก ห้าสิบเอ็ด เดินทางกลับบ้านด้วยใจเหม่อลอยแล้วหลงทางนับว่าเป็นลางไม่ดี ห้าสิบสอง ขณะที่กำลังเดินทางมีสัตว์วิ่งสวนมาชนด้านหน้าเป็นลางไม่ดีให้รีบกลับที่พัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลนะคะ แล้วแต่ละคนนะคะว่าเออจะเชื่อมั่นหรือเคยได้ยินมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะ ที่ปูเป้ได้นำมาฝากให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้รับทราบถึงผลประโยชน์ของลางไม่ดีใน ห้าสิบสอง ข้อนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังปูเป้ ปูเป้ขออนุโมทนาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ ได้บอกลางไม่ดีให้กับญาติหรือคนที่รู้จักนะคะ